ทำเล็กๆน้อยๆทำนิดๆหน่อย
เอาเลยครับตามสบายนะครับ
แพงไง
ไอ้ลูกเท่าไหร่เจ๊นี่แบบนี้20 บาทนิดนึง เป็นอย่างนี้นะ เพิ่งรู้ลาม
เหนียวดำก็ถ้าเหนียวดำมันแพงก็อีกละ ตรงนี้สวยกว่าแม่ตรงนั้น เราใช้กระดาษ
ลงนะ
ขอบคุณค่ะเขาเข้ามาเขาก็ซื้อไง
อ๋อ พอมาเลเซียมาเที่ยวเบตงก็จะแวะเข้ามาซื้อทุกครั้ง
ใช่ใช่เป็นลูกค้าประจำเขาจะมา
ครับผม ครับตอนนี้ข้าวเหนียวขึ้นโลกิโลเท่าไหร่
กิโลเท่าไหร่เรายกเป็นสอบนะกิโลเท่าไหร่เราก็ไม่รู้
กระสอบเจ๊ซื้อมากี่กระสอบมันกี่กิโล
สอบหนึ่ง40 โล
เท่าไหร่
40 โล1,350
เมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนนี้1,100 1,100หรือว่า
เหรอ
พันนิดนิด1,050 บาท
นอกเหนือจากน้ำตาลแล้วมีอะไรขึ้นอีกไหมฮะ
น้ำตาลใบตองค่าแรงก็ต้องขึ้น
ใบตองคิดยังไงตอนนี้
เมื่อก่อนนี้ <laughs> คือว่า10 บาทไอ้10 บาทมันได้เจ็ดทาง
เจ็ดทาง
เดี๋ยวนี้เหลือห้าทางหก
นั่นเนาะโอ้ขึ้นกันทั้งใบตองนะเจ๊นะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ไอ้หนมเข่งเจ๊มีกี่ขนาดนะครับ
ขนมเข่งนี่มีสามขนาดขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
ขนาดเล็กราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ราคาเท่ากันหมด
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักครึ่งกิโลครึ่งกิโลขึ้นไป
ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลขึ้นไป
อืม
ขนาดเล็กราคาเท่าไหร่
ก็165
165 ร้อยขนาดกลางก็165
อ่า ค่ะราคาเดียวกันหมด
ขนาดใหญ่น้ำเอาใหญ่ได้เลยเจ๊ใหญ่เล็กกลางเท่ากันหมดเลย
<laughs> มันก็ขายต้องขายแบบนี้อ่ะถ้าเราต่างราคาต่างกันเขาก็มาถามเราว่าทำไมราคามันแพงกว่าอย่างนี้
อ๋อ แล้วเป็นข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำใช่ไหม
ข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวขาวเท่าไหร่
ข้าวเหนียวขาวเนี่ย165ไง
แล้วก็ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำเนี่ย190
ครับผมก็ยังขึ้นไปไม่มากที
ขึ้น10 บาทก็ยังเอาไม่อยู่
ใช่ไหมครับครับ
ค่าน้ำค่าไฟอีกอ่ะ